On the track. That makes me very proud. I think more than anything for me was to see the Thai flag behind me on the podium. It, it meant a lot, and um, you know, hopefully we can continue that in the future. But for now, yes, it was a, a moment which it really it made everything feel worth it. And, and I was, um, yeah, I was, I was proud for of course for everything that I've worked towards, but also for Thailand itself. It, it, it meant a lot. นั่นคือความรู้สึกของอเล็กซ์อัลบอนอังสุสิงห์ที่เปิดใจย้อนกลับไปในเดือนกันยายนปี2020หลังเจ้าตัวสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักขับไทยคนแรกที่ขึ้นโพเดียมฟอร์มูล่า1ได้สำเร็จที่สนามมูเจลโลประเทศอิตาลีมาในปี2022นี้นักขับไทยไวัย26ปีได้โอกาสคืนสู่แทรครถสูตรหนึ่งอีกครั้งกับทีมวิลเลียมส์เรสซิ่งและใช้โอกาสในช่วงจบการแข่งขันที่ซาอุดีอาราเบียเดินทางกลับมายังประเทศไทยเพื่อเปิดตัวเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ กับมอนซูนวาเล่ไรอังุ่นชั้นนำของเมืองไทยซึ่งรายการ World of s p e e d มีโอกาสได้สัมภาษณ์อเล็กซ์แบบเอ็กซ์คลูซีฟผ่านแง่มุมต่างๆในฐานะนักขับ F1 ชาวไทยโดยหากไล่ดูปฏิทินแข่งขัน F1 ในหนึ่งฤดูกาลนักขับชั้นนำของโลกล้วนมีสนามโฮมเรสของตัวเองทั้งสิน้นอาทิลูอิสแฮมิลตันมีโอกาสได้ลงแข่งในซิลเวอร์สโตนของอังกฤษเช่นเดียวกับแม็กเวิร์สเทเปนที่ F1 บรรจุสนามแข่งขันแซนบูตในเนเธอร์แลนด์บ้านเกิด เข้าสู่ปฏิทินแข่งขันซึ่งในฐานะนักขับไทยอเล็กซ์วาดหวังเอาไว้เช่นกันกับการได้มีโฮมเรสที่แท้จริงของตัวเองบนสนามแข่งขันเมืองไทย I think the, the the goal would be to, to to of course have a have a race in Thailand. Buri Ram is a is a great circuit. It's obviously ready for Formula One. It takes a long process and there's a big waiting list of course uh, to be an F1 uh, venue but uh, it would be a great place to to start and I think the ทั้งนี้อเล็กซ์อัลบอนคือนักขับไทยคนที่สองที่ได้เข้าแข่งขันในฟอร์มูล่า1ต่อจากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าพีรพงษ์พานุเดชหรือพระองค์พีระบิดาแห่งบอเตอร์สปอร์ตไทยซึ่งหากจะมองไปถึงนักขับไทยคนที่3หรือคนต่อๆไปที่จะมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ระดับ F1 ในอนาคตอเล็กซ์ยอมรับว่านอกจากการขยันฝึกซ้อมและผลงานในสนามแล้ว เรื่องของคอนเนคชันคืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเนื่องจากนักขับ F1 ในช่วงเริ่มต้นอาจจำเป็นต้องมีสปอนเซอร์ที่ดีเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าสู่ทีม So for all the young Thai um, aspiring Formula One drivers, um, of course it's not an easy journey. Uh, a lot of it takes a lot of hard work. Just know that you know it's not just about being fast on on the circuit. You need a lot of attributes, um, a lot of skills to become a Formula One driver. You need to be good at communication, uh, talking to the right people formula 1 is expensive we know that getting into f1 is expensive going to europe to race is very expensive uh, so you need good sponsors uh, but also you know you need to go to school you need to be smart these cars they're very they have a lot of technology um, they're very difficult to understand so you need a full uh, base to to learn upon uh, if you don't have all of these requirements um, It will stop you growing. And so yeah, I main thing I doing stop thats what would say the main thing. And enjoy you're สุดท้ายเมื่อถามถึงเป้าหมายของอเล็กซ์กับรถแข่งทีมวิลเลียมส์เรซิ่งหมายเลข23ในปีนี้เจ้าตัวเผยว่าพอใจกับการทำงานของทีมเป็นอย่างมากแม้จะประสบปัญหาใน2ส,สนามแรกแต่ก็ทำให้เขากลับมาเก็บคะแนนได้ในการแข่งขันสนามที่3ที่ออสเตรเลียด้วยการน,นำรถเข้าเส้นชัยอันดับที่10ทั้งที่ออกสตาร์ทจากอันดับสุดท้ายพร้อมตั้งเป้านาทีมทาแต้ม So far this season, actually, you know, of course, maybe we're not where we want to be, but I'm, I'm very happy with, with how it's gone. Um, I feel like, in terms of performance, I feel uh, I feel very well prepared. I feel like I've had a year out, but um, I feel confident within myself. Of course, with the team, we're, we're still trying to unlock the speed in the car, but that will come as time, time goes. And um, you know, we have a good foundation. It's just about building onto that. ทั้งหมดนี้คือสัมภาษณ์พิเศษอเล็กซ์อาบอนอังสูสิงจากรายการ World of Speed ซึ่งแฟนความเร็วชาวไทยจะต้องร่วมส่งแรงใจเชียร์หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยบนแท็กความเร็วที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Formula o n 1โดยอเล็กซ์มีโปรแกรมลงแข่งขัน F1 สนามที่5รายการไมอามีกางปรีสที่สหรัฐอเมริกาในสุดสัปดาห์นี้